สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆที่ YouTube Pacharapapon แล้วก็ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้าน ดอท คอม ดินดูเกราะกายสิทธิ์จบไปแล้วนะครับ เริ่มดูเกราะเพชรเจ็ดสี นำมาเทียบกันเนี่ย เกราะเพชรเจ็ดสีสร้างไว้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เกราะกายสิทธิ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองเวอร์ชันนี้นะครับ ต่างกัน สิบเอ็ด ปี แต่ว่าถ้านับเฉพาะเรื่องเกราะเพชรเจ็ดสีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ เกราะกายสิทธิ์จาก สี่สิบเก้า นะครับ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยสิบสี่ ปีเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นลุ้นนะครับว่าจะมีการนำเรื่องราวของเกราะกลับมาทำใหม่อีกหรือไม่หลังจากจบพระสุธนมโนรานะครับ แต่วันนี้ที่แน่นอนเลย หลังจากดูสองเวอร์ชันซึ่งเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่ามีการเล่าเรื่องที่ต่างกัน และสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่อยากจะมาชวนคุยวันนี้คือมี หก ข้อ หก ประเด็นที่สะท้อนการฉีกกฎที่ไม่เคยมีมาก่อน ของจักรวาลสามเศียรผ่านละคร สองเวอร์ชันสองเรื่องนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันเชิญชวนมาคุยกัน แต่ว่าก่อนเล่าไม่มีแรงครับ ต้องสวมใส่เกราะก่อน เกราะกายสิทธิ์ก่อนนะครับ มาแล้วเกราะกายสิทธิ์ เกราะเพชรเจ็ดสีวันอาทิตย์สีแดงนะครับคุณผู้ชม พร้อมลุยแล้วเอามาเล่าเรื่องกันเลยนะครับ หก ข้อที่มันจะบอกต่อไปนี้นะครับ มันน่าจะสะท้อนถึงการฉีกกฎจักรวาลสามเศียรละครพื้นบ้านได้ชัดเลยนะ อันนี้ผ่านมุมมองของดินเองนะครับ จากสองเรื่องที่ดูนะข้อแรกเป็นเรื่องของเรื่องราวนี่แหละ เราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเกราะเพชรเจ็ดสีเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องเริ่มต้นเปิดมานะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเกิดบนสวรรค์นะครับ สุริยวงศ์เทวันนะครับ บำเพ็ญภาวนามาเป็นพันปี พระอินทร์ก็เลยประทานอาวุธวิเศษก็คือเกราะเพชรเจ็ดสี แล้วก็สังวาลแก้วสุริยการให้ ปรากฏว่าดันเอาไปทดลองใช้ไปทำร้ายเทวดานางฟ้า จนเวสสุกรรมพิการ สุดท้ายก็เลยโดนลงโทษนะครับ เกราะเนี่ยกระเด็นไปเลยนะก็โดนลงโทษให้ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ แต่ว่าเขาขอไง ขอให้แบบเกิดดีๆหน่อยและอย่าลำบาก อ่ะ สุดท้ายก็เลยมาเกิดเป็นพระโอรสพิการ ในขณะที่เกราะกายสิทธิ์นะ ต่างกันสิ้นเชิงเลย ไม่ได้มีการพูดถึงสวรรค์ เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นที่เทือกเขาแก้วผลึกของเทพวิสุวัตนะครับ พระองค์ต้องการเกราะกายสิทธิ์มารักษาพระชายาอินทราณีนะครับ ก็เลยให้สรุตเทพซึ่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่เทือกเขาสีเงินนะครับ ไปนำมาต้องฝ่าฟัน สุดท้ายสรุตเทพไปเอาเกราะกายสิทธิ์มาได้มาแล้วนะครับ ชิ่งเลย คือไม่ยอมเอาไปให้ เทพวิสุวัตโกรธมากก็เลยตามไปสุดท้ายก็คือตามไปแล้วได้เกราะคืนมา แล้วก็สาปสรุตเทพให้ลงไปเกิดเป็นแบบบุรุษพิการนะครับ ต้องแบบทนทุกข์ทรมานนู่นนี่นั่นจนกว่าจะได้เกราะกายสิทธิ์มาอยากได้นักใช่ไหมเอาลงไปเกิดเลย แล้วก็สุดท้ายต้องได้มานะ แล้วก็ต้องใช้ในการปรับอธรรมจึงจะพ้นคำสาปเนี่ยต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับการเล่าเรื่อง ส่วนอีกห้าข้อนี่ก็จะสะท้อนออกมาได้ ก็จะยิ่งชัดเจน คุณผู้ชมมองเห็นยังไงบ้าง มาคุยกันใต้คลิปนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปข้อที่สองแน่นอนครับ ขอเปลี่ยนนะครับ ไปเป็นอีกเกราะหนึ่ง นั่นก็คือเกราะวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองนะครับ มาแล้วเกราะวันจันทร์สีเหลืองนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาสู่ประเด็นที่สองนะคุณผู้ชมจะเป็นเรื่องของการขับเสภาสังเกตไหมว่าในละครพื้นบ้านเนี่ย ทุกเรื่องเลยนะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามีการขับเสภาในการเชื่อมต่อเรื่องดำเนินเรื่องหรือว่าเล่าเรื่องด้วยวิธีการนี้แต่ว่าในเกราะกายสิทธิ์ไม่มีนะครับไม่เห็นมีเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการใช้ดนตรีแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เราเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นเสียงของแม่มดนะครับที่มาบอกใบ้ปริศนาคำทายต่างๆนะครับแม่มดทั้งสามที่จะมาหมุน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  การปรากฏตัวแต่ละครั้งนั้นก็จะมีปริศนามีคำบอกใบ้มาด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นการเล่าแบบนั้นไม่เห็นนะดินไม่เห็นการขับเสภาเลยเออลองสังเกตดูนะในเกราะกายสิทธิ์ไม่มี นะในเกราะเพชรเจ็ดสีแน่นอนครับมี มีแน่นอนมาเรื่อยเลยเนี่ยเป็นความแตกต่างชัดเจนแล้วมันก็ฉีกกฎจากที่ละครพื้นบ้านมีนะเป็นการใช้คำพูดของนางแม่มดทั้งสาม สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ซี จี เสียงพลังนะครับ ซี จี ถ้าเกิดย้อนกลับไปปีสามแปดเนี่ยดูในเกราะเพชรเจ็ดสีแบบไม่เทียบเลยนะครับเองก็รู้สึกว่านั่นคือดีที่สุดละในยุคนั้นในตอนนั้นมันก็มีความสมจริงของตอนนั้นแต่ว่าเมื่อการเวลาผ่านไปมีสี่เก้าเป็นเกราะกายสิทธิ์นำมาเทียบกันเนี่ยจะเห็นความต่างที่ชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นการปล่อยพลังเนี่ยของเกราะนะครับถ้าเป็นเกราะเพชรเจ็ดสีเนี่ยเราจะสังเกตเห็นเลยว่ามันจะออกแนวทื่อๆนิดนึงแสงจะแบบเหมือนแข็งๆเวลาปล่อยออกไป แล้วก็จะมีเสียงแบบ อะไรเงี้ยปล่อยพลังอื่นๆด้วยนะในขณะที่เกราะกายสิทธิ์เนี่ยคือมันก็จะนุ่มนวลกว่านะครับ ซี จี ก็จะมีความเนียนกว่าแสงวุบวาบสีก็จะชัดเจนเลยเวลาตุ้มก็ตุ้มแสงก็ค่อนข้างแบบอย่างเงี้ยไปเลยอ่ะเออมันจะไม่ได้จะจะไม่แข็งทื่อนิดนึงนะครับแล้วก็เสียงก็จะจะค่อนข้างสมจริงกว่านะครับรวมถึงภาพด้วยนะครับภาพเนี่ยถ้าเป็นเกราะกายสิทธิ์นะครับเขาก็จะเหมือนมีการย้อมๆหน่อยอ่ะลองสังเกตดูจะย้อมๆหน่อย มันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่ อาจจะมีย้อมบ้างเนาะแต่ว่าก็จะไม่ได้ย้อมเหมือน เหมือนเกราะกายสิทธิ์นะครับที่ย้อมออกแนวแบบสีๆหน่อยมันเหมือนเมืองแบบในฝันเมืองสมมุติที่ที่ที่จะต่างจากโลกจริงมากเลยนะอาจจะต่างจากโลกจริงที่เราเห็นในละครพื้นบ้านเรื่องอื่นๆประเด็นที่สี่นะครับจะเป็นเรื่องของชุด ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับถ้าเป็นเกราะเพชรเจ็ดสีเนี่ยจะมีความแบบไทยจ๋าเลยละครพื้นบ้านจ๋าเลยต้องบอกอย่างนี้เลยคือแบบมันดั้งเดิมมันเดิมๆแบบที่เราเห็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหัวเครื่องแต่งกายชายหญิงนะครับคือโอ้ถ้าเป็นชุดผู้หญิงก็แบบเนี่ยห่มมีแบบปิดปกปิดมิดชิดห่มมีสบายเป็นผู้ชายก็เครื่องหัวจัดเต็มเลยนะครับแล้วก็ผมจะไม่ได้มีแบบริ้วๆยาวๆนะเออก็จะรวบอย่างดีเลยเครื่องหัวก็จะแบบเล็กๆหน่อยหรือว่าถ้าเป็นแบบองค์ในหัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยเครื่องหัวก็จะแบบจัดเต็มเลยเออแต่ดินชอบนะเออยุคนั้นก็คือแบบทรงแบบ ผู้หญิงอะเครื่องหัวสวยดี นะเออชุดก็ชอบเป็นออกแบบไทยๆไปเลยในขณะที่เกราะกายสิทธิ์นี่คือหลุดออกไปเลยหลุดออกจากความแบบที่เราเคยเห็นที่เราคุ้นเคยอะออกแนวเป็นแบบเทพๆไปเลยชุดก็ดินนึกถึงพวกแบบกรีกโรมันอะไรแบบนั้นไปเลยอะจะไม่ได้มีเห็นมาใส่เป็นแบบชุดแบบพระโอรสพระธิดาที่เราคุ้นเคยเออมันแบบมัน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 ฉีกไปเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวละครที่เราเห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับละครพื้นบ้านเราดูมาเนี่ยเราก็จะเห็นแบบพญานาคพญาครุฑมียักษ์ใช่ไหมแต่ว่าพอเกราะกายสิทธิ์เนี่ย ไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้นเลยเราจะเห็นเป็น เป็นเทพ แม่มด เอ่อเป็นอ่ายังมีผีปอบนะมีผีปอบให้นึกถึงความแบบไทยๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่รวมๆไม่เห็นเลยแล้วอ่ะก็จะมาเป็นแบบเอ่อบุรีปลายฟ้าก็จะเป็นแบบ อีกเมืองหนึ่งไปเลยอะเมืองลึกลับเมืองที่แบบโอ้ มันเนี่ยมันต่างมากแล้วมันแบบฉีกกฎไปเลยจากที่เราเฮ้ยเราควรจะเห็นพญานาคไหมเราควรจะเห็นยักษ์บ้างไหมเราควรจะเห็นพญาครุฑควรจะเห็นอะไรที่มันที่เราคุ้นเคยแต่นี่คือไม่เห็นเลยมันฉีกกฎมากนะมาที่ข้อห้าเลยนะครับเป็นเรื่องของเกราะ ของเกราะนะครับเกราะของเดิมเกราะ เกราะเพชรเจ็ดสีเออบางทีจะพูดมึนๆนิดนึงเกราะเพชรเจ็ดสีเนี่ยอ่า ถ้ามองดีๆทั้งสองทั้งสองเรื่องสองเวอร์ชันเนี่ยมีความคล้ายถึงเหมือนกันมากเลยนะเออแต่ว่า หมายถึงเกราะหลักนะครับเกราะหลักจะเหมือนกัน แต่ว่าพอแยกออกมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นของเดิมเกราะจะแบบเหมือนเหมือนกันนะอาจจะมีชุดที่บ่งบ่งบอกถึงความเป็นสีแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเท่าของใหม่ที่แบบเออสีจะชัดแล้วก็เกราะเมื่อแยกออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเป็นทรงคนละแบบเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยของเดิมนะครับ ตัวละครเกราะผู้สวมใส่เกราะเนี่ยจะเป็นผู้ชายล้วนทั้งหมดถ้าเป็นของใหม่จะมีผู้หญิงสามคนมาที่ข้อสุดท้ายนะครับความต่างที่เกิดขึ้นเกราะเพชรเจ็ดสีนะครับอันนี้พูดถึงพอมาแบบโลกมนุษย์ละลงมาเกิดแล้วนะครับอของเดิมนะพ่อองค์เหนือหัวเนี่ยยังรักลูกอยู่นะครับสุริยวงศ์เทวันแต่ว่าต้องทำเพื่อบ้านเมืองนะก็ให้แบบห่างไปก่อนแล้วก็มเหสี นะครับก็มีแค่องค์เดียวที่หมายถึงว่าตอนแรกเนี่ยนะครับมีลูกเป็นสุริยวงศ์เทวันในขณะที่ฝ่ายซ้ายหรือว่าที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยลูกที่ที่มีอยู่เนี่ยเป็นลูกติดนะครับลูกติดเพราะฉะนั้นไม่ใช่ลูกขององค์เหนือหัวแต่ว่าพอมาเกราะกายสิทธิ์เนี่ยมันชัดเจนเลยของขั้วอำนาจคือเปิดมาก็คือมีมเหสีฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายชัดเจนเลยแล้วก็ลูกที่เกิดเนี่ยก็เป็นลูกขององค์เหนือหัวทั้งคู่แต่ว่าองค์เหนือหัวไม่ได้รักลูกนะครับคือพอเห็นแบบพิการเป็นง่อยก็มองว่าเป็นลูกปีศาจนะแล้วเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนี่เป็นความแตกต่างแล้วก็สิ่งที่บ่งชี้ถึงการฉีกกฎของละครพื้นบ้านที่ดินมองผ่านละครสองเรื่องสองเวอร์ชันนี้ก็คือเกราะเพชรเจ็ดสีแล้วก็เกราะกายสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมที่มองเห็นมากกว่านี้สามารถมาเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและตอนนี้ขอเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเกราะสีแดงครับ มาแล้วที่ต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าเป็นเกราะหลักนะครับและดินก็มาพร้อมกับหน้ากากวันพุธสีเขียวใส่เลยนะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่มาขายไม่ได้มาขายหน้ากากอนามัยนะแต่ว่านี่มันเป็นตัวรีดครับดินเคยพูดถึงไปแล้วเนี่ยเห็นปะตัวรีด อ่าอันนี้รูปน้องหมานะคุณผู้ชมสามารถทำได้เองนะครับแนะนำว่าต้องเป็นหน้ากากผ้านะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ไลน์ที่ดินขึ้นให้นี่ อันนี้เป็นน้องแมวนะเอ่อหนึ่งแผ่นเนี่ยจะมีประมาณสามสิบตัวสามสิบแบบเนี่ยอ่ะแมวอันนี้เป็นหมา คือมันจะมีสิบแบบเลยนะคุณผู้ชมที่สนใจนี่จะเป็นแบบแฟนตาซีนิดนึงเจ้าหญิงเจ้าชาย อันนี้ให้ดูแค่สามแบบจริงมันจะมีสิบแบบคุณผู้ชมลองแอดไลน์ไปขอดูแบบได้นะครับแล้วก็พอซื้อมาก็ตัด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 เสร็จปุ๊บ อ่ะจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วก็มาแปะบนหน้ากากผ้าของเราแล้วก็รีดรีดประมาณหนึ่งนาทีแล้วกลับอีกด้านหนึ่งรีดรีดรีดติดเลยคราวนี้เอาไปติดยาวเลยนะครับซักไม่หลุดไม่ลอกนะครับแล้วก็รีดได้นะก็จะได้หน้ากากอนามัยที่ไม่ซ้ำใครแนะนำว่าต้องเป็นหน้ากากผ้าด้วยจะได้มีลายแบบสวยๆนะก็ลองดูครับลองแอดไปสอบถามดูอ่าแผ่นละเก้าสิบเก้าบาทคุ้มนะโอ้ได้ต้องแบบ สามสิบลายเลย นะเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับกับช่วง เอฟ ซี ละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆที่ YouTube ช่อง Pacharapapon แล้วก็ Facebook Fanpage ละครพื้นบ้าน ดอท คอม วันนี้ไปแล้วนะครับดูละครให้สนุกที่ YouTube ช่องสามเศียรด้วยแล้วก็แก้วหน้าม้าทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงโควิด สิบเก้า ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ